มาจ้ารอบดึกแม่น้องเล่ต้มสักครู่เป็นอย่างที่ต้มเหลวจังสิแม่น้องเล่สิเฮ็ดไอศครีมให้น้องเล่แล้วก็เฮ็ดอันของหวานนำมาสั่นเถอะ <laughs> กินแบบเร็วๆแบบนี้ล่ะอันอันนี้น้ำกะทิน้ำเชื่อมเนาะต้มใส่น้ำกันเลยเพื่อความสะดวกทางพี่เนาะเครื่องปรุงมีหยังอืมนี่มีบักอันมีแล้วก็อันลูกตาลลูกตาลแล้วก็เม็ดแมงลักเดี๋ยวแม่น้องเล่สิผสมเครื่องเขาน้ำกันเลยเนาะแล้วก็สิเฮ็ดไอศครีมนี่ผสมเข้ากันแล้วเนาะจ้าเทนี่ลงไปขนุนขนุนแล้วก็ลูกตาลอีกก็บอกว่าเลยพาบานนี่ลูกบานนี่บานนี่เจ้ากินน้องเล่มากินลูกตาลให้น้ำอืมเฮ้ยแซ่บเบิ่งเนาะจ้าเฮ็ดไอศครีมแบบใดเดี๋ยวแม่น้องเล่สิมาตักให้เบิ่งกันโอ้ยเดี๋ยวลืมใส่อันนี้เม็ดแมงลักแม่น้องเล่แช่ไว้แช่ไว้ใส่เม็ดแมงลักแป๊บนึงใส่เม็ดแมงลักก็ตามใจชอบเลยตู้
엄 마 도 네.
โอ้알았어 와 맛있겠다.
엄마 또 또.
어 알았어 น้องเล่ขออีก
엄마 많이 많이
<laughs> บานนี่มานี่เอาหลายๆ
많이 좋겠죠.
บานนี่โจโย่
응.
맛있구나.
응.
응 알았어. 이거 봐봐. เอาหลายๆสั่งข้างนอกลูกเนาะใส่ไอศครีมแม่สิเฮ็ดให้วันที่นี่นี่ไอศครีมใส่แบบนี้เนาะใส่แม่พิมพ์แล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นให้น้องเด้นี่เลยใส่แบบนี้เลยชึบอืมกินไปก็อร่อยไปไอศครีมทำเองง่ายๆนี่เนาะจ้ะสิเป็นได้ไอศครีมเราไปแช่ใส่หน่อยโพดแกะออกไหมนี่ก็เต็มโอ้น้ำเอาลูกตาลให้น้องเล่น้ำก่อนน้องเล่มักลูกตาลอืมมาชิเกตาหล่นป่ะนี่พอดีเลย
엄마
อีกอันนึงไปใส่
No,
อีกตัวเนาะ
no.
เอาแล้วเอามาอีกอันนึงเฮ็ดให้อีกสองอัน
이건 이거 너
알았 어.
이 거 가.
이거 너 같이 알았지 같이 ขอลาไปแล้วจ้าวันที่นี่ <laughs> เอาลูกตาลหลายๆ เอาว่าสิขอลา อันนี้ปิดว่าได้ ปิดไม่ได้อ่ะปิดว่าได้ก็บ่ต้องปิดละ
엄마 이거 가지양.
ล่าง โอ้เสียบผิดทาง ตู้
이거 가지양.
อ๋อถ้า 있 어
이 거 가 지양.
여기 있어 เอามาบ้านนี้ค่ะ
이거 가지양.
เอาหยุดก็หยุดเวลาไม่ได้ แล้วก็มาไว้ในตู้เย็นให้นาง ไว้เฮ็ดไว้สามอัน อืมไอศครีมทำเอง